ครับสวัสดีครับ
สงสัยแล้วอิ่มมามานั่นแหละเนาะค่ะ
อ๋อ
แม่ผู้ใหญ่มีภาระเยอะมากเลยค่ะ
ครับผมฮะ
ไอ้ให้แม่ผู้ใหญ่จะให้คุณมนากรอกอันนี้นะคะ
อ๋อ
ตั้งแต่ที่คุณมานากักตัวแล้วก็มาพาหนะอะไรประมาณนี้ค่ะอ่านตามนี้ค่ะ
ครับผม ครับผมได้ครับผมรอรับเลยใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อโอเคได้ครับผม
นี่ค่ะวางไว้เก้าอี้นะคะ
แล้วก็ Happy Birthday แม่ผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับเอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมแล้วก็อ่ะนี่ฮะมีของฝากด้วย
เอา
ทุเรียน
โอ้โห
นะฮะแต่ว่า
ขอบคุณมากเลยค่ะ
จากพี่นุชเนาะ พี่วีรนุชที่กรุงเทพได้สั่งทุเรียนมาเนาะมาในนี้มี 2 ลูกให้บ่าวนกลูกหนึ่งแล้วก็
อ๋อ
แม่ผู้ใหญ่ลูกหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวจะเรียกก่อนลงมาเอานะคะ
ครับผมนี่ฮะ
นี่ค่ะข้าว
ครับผม
ถามป้าโซนะคะบอกว่าไอ้
ได้ครับ
คุณมานาชอบกินแบบนี้ค่ะเพิ่งจะไม่กินหมูแบบอะไรแบบนี้หนูก็เลยเอาแบบข้าวผัด
ได้ครับขอบพระคุณมากครับ หาอะไร จะกรอกเลยเนาะ
ค่ะนี่ค่ะปากกาก็มีค่ะ
โอเค <laughs> งั้นโอเคจะกรอกเลยนะครับ พอดีแม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับมานะฮะ
แต่ว่าจะให้คุณอนุวัฒน์ก่อน แต่คุณอนุวัฒน์มาทีหลังคุณมานาใช่ไหมคะ
ครับผมของผมเดี๋ยวอีก4 วันฮะ เดี๋ยวอีก4 วันก็จะครบ
จ้า อ๋อเป็นไทยแล้วเนาะค่ะเนาะ
เป็นไทย <laughs> นะจะครบ14 วันฮะ
ค่ะคุณอนุวัฒน์สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรมาส่งครับ
อ๋อวันนี้เอาข้าวผัดจ้าเพราะว่า อันแม่ผู้ใหญ่เอ็ดไม่ทันค่ะเป็นกับข้าวเหนียวแล้วเดี๋ยวบางที่ตอนเที่ยงเนาะค่ะ
ไม่มีพวกปลาดุกย่าง
วันนี้ไม่มีค่ะเพราะว่าคุณภาคพงษ์ให้แม่ผู้ใหญ่ย่างไก่แล้วก็แจกชาวบ้านก็ไม่ถึงคุณมานานเลยค่ะใครมาก็หนูก็เลยเอาให้เขาไปซะ ก็เลยต้องเป็นข้าว
ก็มีปลาดุกตลอดเอามาให้หน่อย
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
ตัวสองตัวก็ได้
จ้าจ้ะ
มานะที่ใช้
ได้ เดี๋ยว
นะ
ค่ะพาหนะที่ใช้แล้วก็ เดี๋ยวจะให้คุณไออนุวัฒน์เอาไปกรอกด้วยนะคะว่า
เครื่องบินเนาะ เดินทางโดยเครื่องบินวันที่เดินทางฮะเดินทางไปกลับโดยเครื่องบิน
อ๋อจ้า
แล้วก็เดินทางด้วยเครื่องบินวันที่เดินทางไปก็โดยเครื่องบินแล้วก็ไปลงที่สนามบินก็มีบริษัทไมมั่งมี
ค่ะ
นะมารับที่สนามบิน
อันนี้เป็นใบ
นะเป็นรถของบริษัทเขามารับแล้วก็
กักตัวเหรอ
ค่าใบที่เรากักตัวกันค่ะ
นะฮะแล้วก็
ว่าได้กี่วันแล้วคุณไอ อนุวัฒน์ก็กรอกด้วยนะคะว่าได้กี่วันแล้วประมาณ
ตอนนี้ก็ได้10 วันแล้วนะฮะได้ 10วันแล้ว
จ้าก็ลงไปเลยค่ะ
มาได้ประมาณได้กี่วันนะ 10วัน
มันก็จะมีอยู่ไอ้ตรงที่ในช่องนะคะ
ครับ มาได้ เดินทางวันที่เดินทางนะครับอ๋อ วันที่29เนาะมาถึงที่นี่วันที่29
นี่ทำอะไรตั้งแต่เอาใบมากรอกแล้ว
29
จ้า
กรอกกักตัวกี่วันแล้ว
29 มียอนะครับ
มานานก็กรอก
ค่ะเดี๋ยวก็เปลี่ยนกันกรอกก็ได้ค่ะ
ก็มาถึงที่นี่29วันที่เริ่มเข้านอน29เมยอนะครับแล้วก็ครบวันที่12เนาะ
ค่ะ
12พอนะครับวันที่ครบระยะเข้ากักตัว อ่ะพี่ว่าเข้ากักเข้าวันที่2นะครับ ก็
กรอกตรงนี้
ค่ะกรอกไหนก็ได้
ขอยืมกรอบหน่อยนะ ยืมกรอบหน่อย
อ่ะงั้นพี่ก็เข้ามาข้างในก็ได้
กรอบตรงนี้
อ่ะนั่งเลยก็ได้
ตั้งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
นะฮะ
ทำไมมีน้ำล่ะ ทุเรียน
ทุเรียน
เรียน
จากพี่นุชพี่วีรนุชกทม
อ๋อกทมจ้ะ
นะ พี่วีรนุชกทมนะครับส่งมาให้ นะให้ กับบ่าวนกคนละลูก แบ่งเอาเลยแม่เผื่อก็แบ่งเอาเลย
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะหาแจกให้บ่าวนุชนะคะ
คนละลูก ตอนนี้ก็ ทำการกรอกเรื่องถามจักบาทละ ตัดดินมาว่านี่จักบาท
อ๋อเขาเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ
ของร่มแต่วันที่30มา
อ๋อค่ะประมาณ1,500
พันหาเนาะ
ค่ะ มาน่าได้เงินอยู่อะค่ะ แล้วทางไงเราค่อยเอาให้แม่ผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ
ได้ครับผม
คุณมานาจะเสร็จก่อนแล้วนะคะนี่เนาะ
ครับผม
แต่ถ้ากักตัวเสร็จก็จะนอนที่นี่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ก็พักอยู่ที่นี่ครับผม
อ๋อค่ะ
ก็พักอยู่ที่นี่อันนี้1,500เนาะแต่ว่าก็มาส่งให้เหมือนเดิมเด้อถึงวันที่12
ค่ะ จ้า ตอนเที่ยงนี้คุณมานาจะเรากินถึงแล้วค่ะเนาะ
ก็ตอนเที่ยงก็กินครับมียังกินแน่มื้อเที่ยงเนี่ย เราอยู่ได้กินได้ขายมั้ย
เอาส้มตำมาให้กินหรือเปล่า
ได้ครับสมตำปิ้งไก่ก็ได้ข้าวเหนียว
จ้า
เอามาโหลด อ่ะ อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดครับที่
เฮ็ ดกับมันโหยแล้วค่ะตอนนี้
มันอันนี้นี่แหละว่ามันเริ่ม
มันโรยลาแล้วค่ะ
นี่แหละว่า
นี่ปากกาใคร
ปากกาแม่ผู้ใหญ่เองค่ะ
ปากกาแม่ผู้ใหญ่ มา
มานาไม่ให้เบอร์โทรเขาเหรอ
ขอบคุณนะคะคุณอนุวัฒน์
เบอร์โทรมี เบอร์โทรก็089แม่ผู้ใหญ่ถ้าจดก็จดได้นะก็จด
คุณอนุวัฒน์จดให้เลยค่ะ
089
เอาบรรทัดข้างบนก็ได้ค่ะ
777
โอ้จอมเจ็บนะคะ
4490
ตอนนี้โหลดคลิปโหลดอะไรสบายใช่ไหมคะตรงนี้
ตอนนี้กลับมาปกติ
มี Wi-Fi ครับ
แล้วฮะตอนนี้ฮะ Wi-Fi
สะดวกครับ
อ่ะพี่นวัดก็นั่นแหละฮะอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอา ยกพี่นวัดยกอันนี้ไปด้วย
อะไรครับ
ยกไปส่งแม่ผู้ใหญ่เดี๋ยวผมยกเองก็ได้ไม่เป็นไรพี่เป็นผู้ใหญ่ผมเป็นผู้น้อยลืมไป
โอเค
อ๋อหนูยกเองก็ได้ค่ะคุณอนุวัฒน์
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่งให้ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้คุณยายขยันแถนโนจ้า
เอานะครับ
คุณยายขยันทุกวันเลย
แม่ชวนก็เป็นคุณยายเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ทุเรียนของพี่นุชนะ ของพี่นุช แต่อย่าลืมเว้นระยะห่างนะพี่วัด
ถ้าวางตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยว
เว้นระยะห่างกัน
แม่ผู้ใหญ่จะเอาเองค่ะถ้า
ครับผม
ตรงนี้แล้วขอบคุณนะคะ ถ้าวางไว้เลยก็ได้
วางเลยครับผมอ่ะ
จ้าขอบคุณคุณอนุวัฒน์นะคะแล้วก็คุณมานามากเลยนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมเอาพี่ได้คลิปยัง
ได้แล้วพอแล้ว
ถ่ายสัก3 นาที
พอแล้ว
ครับได้ครับผมเอาขึ้นรถเลยครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ผมก็จะดีฮะดูตอนเอาของขึ้นรถแล้วก็ไป ได้กี่นาทีตอนนี้โอ้ได้8 แล้วฮะ
เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่จะเอาขึ้นรถนะคะยังค่ะ
ครับอ่ะ
ต้องทำแบบนี้นะคะ
ฮะ
แม่ผู้ใหญ่ก็เอามาไว้ตรงนี้แหละค่ะ
อ๋อ
โอ้หนักอยู่เนาะค่ะเนาะ
ฮะ
ลูกโตมากนะคะ
ครับของพี่นุชนะครับเอามาฝากเป็น Happy
นี่ค่ะแม่ผู้ใหญ่ก็จะทำแบบนี้แล้วค่ะ
Birthday ของแม่ผู้ใหญ่บ้าน แม่ผู้ใหญ่บ้านขอภาพหน้าปกเลยฮะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ครับอ่ะ 1 2ครับผมอ่ะ
แม่ผู้ใหญ่ก็จะขึ้นก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเอาใส่
ครับ ครับเพิ่นมาส่งข่าวส่งน้ำครับ <laughs> วันนี้ก็เอาเอกสารมาให้กรอกด้วยนะครับ นะมากี่วันกักตัวได้กี่วันแล้วนะครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะคุณมานาเพิ่นก็เหลืออีกไม่กี่วัน
ให้มากรอก ครับ เดี๋ยวถึงวันที่12ก็ครบ14 วันครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะคะคุณมานา
วันนี้วันที่8นะฮะที่8
9 10 11 10เหลืออีก4 วันอดเอาค่ะอดเอา
4วันครับ 4วันนะฮะก็ครบระยะแล้ววันที่13ก็ไปได้แล้ว
ไปได้แล้วค่ะไปได้แล้วค่ะ
ฮะ
ไปนู่นได้เลย
ครับผมไป
แม่ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ เกินคุณมานาหรอกค่ะอยู่แถวบ้านอยู่แถวนี้แหละค่ะไม่ได้คลิปอะไร
ครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับก็เป็นช่วงโควิด
เหมือนกัน
ขายย่างขายย่างขายย่าง
ขาตั้งขาตั้งหมดจ้ะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับทุกคน ก็วันนี้ก็เป็นตอน ที่อยู่ในห้องเนาะกำลังนั่ง ทำกาแฟโอ้กำลังทานกาแฟพอดีเมื่อกี้น้องคีซอนกับลุงเตรียมมาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยม นั่งทานกาแฟอยู่แล้วก็ส่งลุงเตรียมนะแต่ว่า ก็เว้นระยะห่างแหละก็ตอนนี้พวกเราก็ตระหนักถึงการเว้นระยะห่างเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ แม่ผู้ใหญ่บ้านมานะครับ ก็ให้เอาเอกสารมากรอกนะฮะแล้วก็เอากับข้าวมาให้เพราะว่าปกติแอดก็จะสั่งกับข้าวจากแม่ผู้ใหญ่บ้านให้มาส่งทุกเช้าเที่ยงนะฮะเช้าเที่ยงให้มาส่ง วันนี้ก็ คุยเรื่องค่าใช้จ่ายว่าตลอดระยะเวลาเนี่ย3 มื้อ 4 มื้อเนี่ย10 วันที่ผ่านมาเนี่ย ยังไงอาหารเท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณเนี่ยนะฮะ ก็ จ่ายค่าใช้จ่ายไป แล้วก็บอกเมนูอาหารที่อยากกินวันพรุ่งนี้ อะไรประมาณนี้แหละนะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็มีของฝากนะฮะก็เป็น ทุเรียนเนาะ จากพี่นุชให้แม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับอ้าวใครมาใครมาครับใครมาใครมาอีกครับอ้าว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 นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครมาอีกเนาะ โอ้น่าดีใจมีแขกมาเยี่ยมอีกแล้วนะฮะ โอ
ไม่เป็น้ไรไม่เป็นไร
คุณยายของโจ้นี่เองนะฮะ เอาเว้นระยะห่างเว้นระยะห่าง
นาย
นี่วันนี้เพิ่งวัน
ใกล้ๆก่อนนะ
วันนี้เพิ่งวันที่ 4
ฮะอย่าลืมข้าวอย่าลืมข้าวนะฮะเว้นระยะห่างหน่อย
วันที่ 4เหลืออีก10 วันใช่ไหม
เหลืออีก 10 วัน 10 วันผมเจ็บ
นายเหลือกี่วันน่ะ
ผมเดี๋ยว4 วัน
เออใช่พรุ่งนี้หรือนี้ก็ได้ออกไปแล้วนะ
ฮะผมกักตัวก่อนเขา
ไม่
ก็เลยใกล้ละก็วันที่
ก่อน
เออ
10วันที่13ก็ไปไหนมาไหนได้ละ ครบวันสุดท้ายผมวันที่12ครบระยะการกักตัว นะฮะ ก็ประมาณนั้น
นะครับก็อยู่ไปอย่างนี้แหละ
จริงๆแท้ก็มันก็ไม่เป็นไรเนาะกลัวไม่ได้ออกสื่อเนาะ
ครับ
ครับ
ดีแล้วเราทำอย่างนี้ก็ได้
ฮะก็อยู่อย่างนี้แหละฮะอยู่เมาะๆแม่ๆอย่างนี้แหละฮะ
เราไม่บางอย่างก็ให้คนเขาเห็นว่าเรามาเรากักตัว
ใช่
ถ้าเกิดอะไรขึ้น
หายหรือยังขาน่ะ
หายแล้วครับนี่
แล้วจะไม่เป็นอีกเหรอเอายามาด้วย
เอายามาด้วยเอายามาด้วยครีมทามาด้วยยาทามาด้วย
พกยามาด้วย
สารพัดนะครับเตรียมหมดละ ยาแก้ปวดหัวยาแก้ปวดท้องยาทาแก้คันสบู่แก้คัน
ครบถ้วน
เที่ยวนี้จะได้อยู่นานๆหน่อย
อ่า
อยู่ได้ก็อยู่ไปเรื่อยๆ
ก็อยู่ก็อย่างนี้เลยเนาะคนก็ไม่มาเนาะ
ครับผมก็อยู่อย่างนี้แหละอยู่คนละห้องครับผม
เดี๋ยวก็มาเนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะได้ไปนอนอยู่
สบายหรือยัง
แล้วไปได้ไปหาเห็ดหาอะไรบ้างไหมตอนนี้
ไม่หรอกยายไม่ไป
หมด ยายไม่ได้ไปหาเนาะ
แม่เจ้าไปยังไม่มา
อ๋อ
แล้วกินใช่ไหมแกงเห็ด
อ๋อ ไม่กิน
ข้าวเหนียวก็ไม่กินใช่ไหม
ก็
ข้าวเหนียวต้องเนื้อทอดใช่ไหม
นานกิน
เออ
นานกิน
เราจะให้แม่แมวทำให้
โอ้ ไม่แมวทำให้
เนื้อทอดเนื้อหมูนะ
ครับ เนื้อกินได้ เนื้ออะไรก็กินได้ ก๋วยเตี๋ยวก็กินได้
ข้าวเหนียวกินได้พนาก็กินได้เนาะ
ผมไม่สั่งแม่บ้านประจำของผม
เราสั่งประจำเขามาส่งเมื่อกี้นี่
อันนี้ก็สั่งประจำว่าสั่งก็
อืม ครับผม
คิดถึงกันเลย
ครับผมของผมจะฝากท้องกับแม่ผู้ใหญ่บ้าน
ฝากได้ก็ใครก็ได้ลูก
<laughs>
ฝากได้ทุกคนถ้ามี
ได้ครับได้ครับ
ออเดอร์เขาก็ สบาย
ครับผมขอบคุณมากเลยที่มาเยี่ยมพวกเรา ฮะ
ก็นี่แหละก็
ก็ไม่รู้ยายโซบอกว่าเออ วัดเคยกินอย่างนี้เขาก็ทำให้อย่างนี้แต่เขาไม่รู้หรอกเขาเคยกินอะไรกันว่า
อ๋อ ฮะอ๋อสั่งร้านยายซอ
จ้ะ
ยายซอป้าซอนะครับ
เออ
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณแม่โจนะครับคุณยายโจนะครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ก็คิดถึงแม่แมวก็บอกว่า ไปดูแลด้วยเด้อเอาข้าวไปส่งเอาน้ำไปส่งด้วยเด้อ ไปหาเห็ด
ครับผม
เดี๋ยวก็มาว่ะ
อ๋อ
ไปดู
ครับครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ถามว่าขาเพิ่นดีแล้วบ่ดีแล้ว
ดีแล้วครับขาดีแล้ว
ตอบเมื่อวานนี่ตอบเฉยๆไปได้ล่ะ ที่จริงไม่ได้ถามเรื่องขา ก็ตอบเองว่าสิหายก็
ฮะ
เมื่อวานมาดูผมตอนเช้าก่อนใช่ไหมแต่รถ
หายจริงๆนะ ฮะ
หรือมาเลยครับ
อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดครับคุณยายโจ้ก็มาเยี่ยมพี่นวัดแล้วก็ซื้อข้าวมาให้พี่นวัดด้วยนะฮะ
ลืมว่า
นะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศโอ้นะดีใจดีใจ คนมาเยี่ยมเนาะ
ว่าใครนะ
แม่ผู้ใหญ่บ้าน เอาข้าวมาส่งแล้วก็กรอกเอกสารกันนะแล้วก็
ตอนนั้นผมก็มาอยู่นี่แหละ
ควรเป็นอยู่เนาะแล้วก็
เพราะว่า
มาอยู่กี่วันกี่วันประมาณนั้นแหละนะฮะ
ประมาณ
ก็ตามที่ เรากักตัวนะแต่ของแอปเดี๋ยวอยู่4
แต่
วัน นะครับ
ไป
เดี๋ยวอยู่4 วันแล้วก็
จ้าไปแล้วนะขอบคุณนะ
จ้า
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณนะครับที่มาพวกเราครับผม ประมาณนั้นแหละนะ ขอจบคลิปนี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่สวัสดีครับ
โทรศัพท์ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้